ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ราชาปีศาจนกยูงฟื้นคืนชีพ จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวแตกต่างไปจากจักรพรรดิปีศาจคริสตัล ความสามารถของจักรพรรดิปีศาจคริสตัลคือการลอกเลียนแบบ แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าจักรพรรดิปีศาจคริสตัลเป็นอย่างไร แต่ก็ต้องแยกออกไม่ได้จากความสามารถในการทำซ้ำของเธอ เจ้ายังมีความสามารถในเรื่องนี้อยู่หรือไม่ จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวถามอย่างไม่เชื่อถังซานกล่าวว่า มันน่าจะเป็นไปได้และยิ่งระดับการฝึกฝนของฉันสูงขึ้น ก็ยิ่งเข้าใจมากขึ้นยังไงก็ตามขอรบกวนคุณเรื่องหนึ่งได้ไหม ราชาปีศาจพยัคฆ์ขาวกล่าวว่า เจ้าพูดมาเถอะ ถังซานกล่าวว่า ได้โปรดช่วยฉันหามนุษย์ด้วยไม่เกิน สิบสอง ชั่วโมงในการตายมันคงเป็นการตายโดยธรรมชาติ จะดีกว่าถ้าอายุน้อยกว่า จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวถามด้วยความสงสัย เจ้าต้องการศพหรือไม่ ถังซานพยักหน้าและกล่าวว่า ใช่ ราชาปีศาจพยัคฆ์ขาวกล่าวว่า มันใช้ทำอะไร ถังซานยิ้มและพูดว่า พิสูจน์สิ่งหนึ่งกับคุณและนี่คือสิ่งที่ฉันสัญญากับเสี่ยวเหมยที่จะทำ ไม่เป็นไรที่จะบอกคุณฉันต้องการปลุกราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ แม้ว่าเขาจะล้มลงมาก่อนแต่ก็มีรังสีวิญญาณข้าได้มีสติสัมปชัญญะผนึกไว้ชั่วคราวและเมื่อได้ฝึกฝนจนเป็นพระเจ้าแล้ว ก็ควรจะช่วยให้เขาฟื้นคืนพระชนได้ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่มองไปที่ถังซาน เขาไม่อาจยับยั้งความตกใจในดวงตาของเขาได้ ร่างกายมนุษย์จำเป็นต้องฟื้นคืนชีพหรือไม่ ถังซานกล่าวว่า สายพันธุ์อื่นสามารถทำได้อย่างไรก็ตามมนุษย์แตกต่างจากสายพันธุ์อื่น มนุษย์มีความเข้ากันได้ทางร่างกายมากกว่า มีอัตราความสำเร็จสูงกว่าและมีแนวโน้มที่จะไม่ปฏิเสธสิ่งที่ฉันต้องการคือการตายตามธรรมชาติภายในระยะเวลาหนึ่งของเวลาร่างเล็กมันไม่ง่ายเลยที่ศพจะรับเอาจิตสำนึกจากต่างประเทศ นอกจากนี้จิตสำนึกทางจิตวิญญาณยังรวมเข้ากับร่างกายที่อ่อนเยาว์ได้ง่ายกว่า จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่แห่งเสือขาวกล่าวว่า นี่ไม่ใช่เรื่องยากแม้ว่าในราชสำนักไม่มีมนุษย์ทั่วไป แต่มีมากมายในเมืองเสือขาวฉันจะไปที่เมืองเสือขาวเพื่อช่วยคุณหากลับ ฉันอยากจะเห็นการกำเนิดของปาฏิหาริย์ของคุณ ถังซานยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่า ตกลงฉันยังจำเป็นต้องเตรียมการบางอย่าง แค่ชุบชีวิตราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ที่เสี่ยวเหมยฝึกฝน ตกลงแค่พูดในสิ่งที่คุณต้องการ จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวกล่าวอย่างไม่เห็นแก่ตัว ตอนนี้เขาได้ตัดสินใจที่จะร่วมมือกับถังซานแล้ว จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ได้ปล่อยยามของเขาอย่างสมบูรณ์ ชายหนุ่มคนนี้สร้างปาฏิหาริย์มากเกินไป เขายังต้องการดูว่าปาฏิหาริย์อื่นใดที่ถังซานสามารถสร้างได้ เมื่อถังซานมาเรียนเหมยกงจือกำลังนั่งสมาธิถังซานไม่ได้เตือนเธอห้องศึกษามีขนาดใหญ่ถังซานนั่งลงอีกด้านหนึ่งโดยคุกเข่าจากนั้นใช้นิ้วของเขาวาดรูปแบบเวทมนต์บนพื้น หลังจากที่ฐานการเพาะปลูกถึงระดับพระเจ้าแล้วเขาก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาวัตถุภายนอกเพื่ออธิบายอาณาเขตเวทมนต์ด้วยพลังงานของเขาเองโดยเฉพาะเครื่องหมายตราสินค้าต่างๆและพลังที่ไม่มีที่สิ้นสุดของวิชาเสวียนเทียนก็เพียงพอแล้วที่จะสร้างมันขึ้นมา จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ได้ออกเดินทางแล้วไปที่เมืองพยัคฆ์ขาวเพื่อค้นหาร่างที่เหมาะสมสำหรับถังซาน การทำสมาธิของเหมยกงจือได้ไม่นาน เมื่อเธอตื่นขึ้นเธอสัมผัสได้ถึงการปรากฏตัวของถังซานในทันที เธอหันศีรษะเห็นเขาและถอนหายใจด้วยความโล่งอก ถังซาน ร่างของถังซานสั่นไหวและเขาก็ว้าไปที่เหมยกงจือโดยตรง กอดเธอไว้ในอ้อมแขนของเขา ไม่ต้องห่วงฉันกลับมาแล้วฉันจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไปและฉันจะเหมือนเดิมในอนาคตฉันจะไม่ทิ้งคุณอยู่เคียงข้างคุณเท่านั้นที่ฉันรู้สึกได้ ตามสบาย เหมยกงจือพยักหน้าเบาๆเอนตัวเข้าไปในอ้อมแขนของเขาแล้วพูดว่าฉันสบายใจมากขึ้นสถานที่ที่มวลมนุษย์รวมตัวกัน ถังซานถอนหายใจและบอกเหมยกงจือถึงสิ่งที่ได้เรียนรู้ เมื่อเหมยกงจือได้ยินว่าคนแก่อ่อนแอป่วยและทุพพลภาพกว่า สี่พัน คนได้เสียสละด้วยความสมัครใจเขาก็ร้องไห้ออกมาอย่างช่วยไม่ได้ พวกเขาจะไม่ตายเปล่าๆ ถังซานพูดเบาๆเหมยกงจือได้ยินความมุ่งมั่นในน้ำเสียงของเขา ไม่ต้องเศร้าบอกข่าวดีแก่เจ้า ถังซานกล่าว อะไรนะ เหมยกงจือเงยหน้าขึ้นมองเขาถังซานปาดน้ำตาจากใบหน้าของเธอและกล่าวว่า ฉันจะรื้อฟื้นราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ เหมยกงจือตกใจและถามว่า คุณแน่ใจหรือ ถังซานพยักหน้าและพูดว่า ไม่น่าจะมีปัญหาคุณเตรียมจิตใจหรือยัง เหมยกงจือรู้แล้วว่าราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ไม่ใช่บิดาผู้ให้กำเนิดและยังใช้เธอตลอดเวลาถังซานกังวลว่าเธอไม่รู้ว่าจะเผชิญหน้ากับราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่อย่างไร เหมยกงจือถอนหายใจและกล่าวว่า ไม่ว่าข้าจะพูดอะไรเขาก็เลี้ยงดูข้าอย่างที่เขาพูดถ้าไม่มีเขาข้าคงตายตั้งแต่เกิดเมื่อโตแล้วสอนให้ข้าเป็นพรสวรรค์และฉันจะปฏิบัติต่อเขาเหมือนเป็นพ่อ ไม่ว่ายังไงตราบใดที่เขาฟื้นคืนชีพเขาจะเข้าครอบครองเผ่านกยูงอีกครั้ง และไม่เป็นอันตรายต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์ ฉันจะจำเขาได้ ถังซานลูบผมยาวของเธอยิ้มแล้วพูดว่า ใครบอกว่าเขาจะเข้าควบคุมการแข่งขันนกยูงอีกครั้ง เขาช่วยคุณได้จริงๆในตอนนั้นแต่เขาคำนวณแม่และลูกสาวของคุณและพ่อผู้ให้กำเนิดของคุณด้วย ภรรยาของฉันใช้มันหรือไม่เปล่าประโยชน์ไม่มีปัญหากับการฟื้นคืนชีพของเขา แต่หลังจากการฟื้นคืนชีพเขาไม่ใช่ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่อีกต่อไป ภรรยาของคุณ เหมยกงจือตะลึงครู่หนึ่งจากนั้นเขาก็เข้าใจว่าเขาหมายถึงอะไร ใบหน้าสวยของเขาแดงก่ำด้วยความละอายและหลุดจากอ้อมแขนของเขา ใครเป็นภรรยาของคุณฉันเกลียดมัน ถังซานยิ้มและพูดว่า ไม่ช้าก็เร็วคุณยังวิ่งได้อยู่ไหมเป็นไปไม่ได้ฉันยังต้องการได้ยินคุณเรียกพี่ซานของฉันไปตลอดชีวิต พี่ซานคุณอายุน้อยกว่าฉันในชีวิตนี้ฉันจะไม่เรียกคุณฉันจะเรียกคุณว่าเสี่ยวถัง เหมยกงจือกล่าวอย่างขุ่นเคือง โอเคโอเคโอเคเซียวถังคือเซียวถัง เมื่อเห็นความน่ารักของเธอถังซานก็อดไม่ได้ที่จะจูบเธอบนใบหน้าอย่างรวดเร็ว ท่านจะทำให้บิดาข้าฟื้นคืนชีพได้อย่างไรเหมยกงจือถามพลางกดหน้าอก ถังซานกล่าวว่า ฉันจะใช้ร่างกายมนุษย์เพื่อชุบชีวิตเขา เหตุผลหลักก็คือร่างกายมนุษย์ค่อนข้างเข้ากันได้กับจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขา แม้ว่าเผ่าปีศาจนกยูงจะดีแต่กลุ่มมอนสเตอร์นกยูงของคูมีเพียง ทั้งหมด สองสามพัน คนเป็นการยากที่จะหาร่างกายที่ตรงตามข้อกำหนด จะต้องเป็นการตายตามธรรมชาติและเวลามีน้อยดังนั้นหลังจากที่เขาฟื้นคืนชีพแล้วเขาจะเป็นมนุษย์ เหมยกงจือพูดด้วยความประหลาดใจ คุณต้องการให้พ่อของฉันเป็นมนุษย์เหรอ ถังซานยิ้มและพูดว่า ฉันต้องยอมรับว่าเขาฉลาดมากเขามีกลยุทธ์และอดทนพูดได้ว่าเขามีความสามารถและทำไม่ได้ และฉันชื่นชมมันเล็กน้อยเป็นการสิ้นเปลืองเกินไปสำหรับการดำรงอยู่เช่นนั้นจะไม่ถูกดึงเข้าไปในค่ายของมนุษย์เรา หลังจากที่เขาฟื้นคืนชีพแล้วเขาจะกลายเป็นมนุษย์ดังนั้นเขาจะยืนเคียงข้างมนุษย์อย่างเป็นธรรมชาติ ควบคู่ไปกับความสัมพันธ์ระหว่างเขากับผู้เฒ่าของอสูรนกยูง เผ่าคุณคิดว่าเจ้าหญิงของเผ่าอสูรนกยูงจะดูหมิ่นความเป็นมนุษย์ของเขาหรือไม่ เหมยกงจือส่ายหัวและกล่าวว่า ไม่แน่นอน ถังซานยิ้มและพูดว่า ถูกต้องด้วยการปกป้องของเขาความสัมพันธ์ระหว่างเผ่านกยูงและมนุษย์อย่างพวกเราจะใกล้ชิดกันมากขึ้น ด้วยวิธีนี้เมืองเคอรี่สามารถรับประกันได้ว่าเป็นมิตรกับมนุษย์มาก ดังนั้นของเขาการฟื้นคืนชีพในฐานะมนุษย์เป็นสถานการณ์ที่ดีที่สุด เหมยกงจือมองไปที่ถังซานและพูดด้วยอารมณ์ เจ้าคิดมากเกินไปแล้ว ถังซานยิ้มอย่างขมขื่นและกล่าวว่า เราทำอะไรไม่ได้มนุษย์อ่อนแอเกินไปและมีรากฐานที่ยากจนเกินไป ฉันต้องใช้วิธีการต่างๆเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งโดยรวมของมนุษย์ ด้วยวิธีนี้เมื่อเราออกจากอนาคตเราสามารถทิ้งมนุษยชาติไว้เบื้องหลังเป็นรากฐานสำหรับการเติบโต เหมยกงจือกล่าวว่า ในอนาคตเราต้องออกจากดาวดวงนี้หรือไม่ กลับบ้านเก่าของเรา ถังซานพยักหน้าเบาๆและกล่าวว่า คุณอาจไม่มีความคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ในขณะนี้ แต่เมื่อการฝึกฝนของคุณดีขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่คุณกลายเป็นจักรพรรดิในอนาคต ความทรงจำของคุณในอดีตของคุณจะค่อยๆฟื้นคืนและความทรงจำของชีวิตนี้จะค่อยๆฟื้นตัวความทรงจำทับซ้อนกันเมื่อถึงเวลานั้นคุณจะคิดถึงบ้านและคิดถึงลูกหลานของเราอย่างแน่นอน